คือสีครึมๆพี่น้อง สิออกเดินทางไปขายของ
สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนตกช่วยอุดหนุนให้หนูด้วยนะคะ
โอ้ย บอกป้าๆน้าๆช่วยอุดหนุนหนูด้วยนะคะ โอ้ย
หนูจะไปขายไส้กรอกเหรอ
ใช่
สวัสดีค่ะป้าๆน้าๆยัง
สวัสดีค่ะ
หนูจะไปอะไรบอกป้าๆน้าๆสิ
หนูจะไปขายไส้กรอก วิธีฝนตกช่วยอุดหนุนให้หนูด้วยนะคะ
<laughs> ฝนกะสิมาพี่น้อง ให้
เอาม้าไปขี่
ให้นี่ขายไส้กรอกหมดก่อนเด้อ จังสิตกลงมาครับผม
แม่น ไป
โอ้
หนูขี่กับแม่หรือขี่กับพ่อ
เตรียมของไว้ข้างล่าง
มาสิ
นี่ไส้กรอกแพรว่า
แม่ แม่ขึ้นรถคันนี้
นุ้ย แม่ไปขึ้นคันนู้น
เดี๋ยว แม่รัดอันนี้ให้คอยเนี่ย
ขึ้นคันนี้ไม่ได้
นี่ รัดออกไปนี่ รัด อ่ะ นี่ อ้อม เพื่อสิ เอ้ย เออ เออ เกี่ยว เออ เดี๋ยวข่อยเฮ็ดเองก็ได้ดอก ไปออกเดินทางกันพี่น้อง
หนูจะขี่กับพ่อ
ขี่กับพ่อมันไปช้า ไปซื้อถ่านก่อน
ไปซื้อถ่าน
โอ้ย ยุงกัดหน้าผาก แม่คือบ่ทาแซมบ้าให้น้องเนี่ย เห็นบ่ เป็นตุ่มเลย
ไป
ตอนข่อยไปเอาใบตอง ไปพี่น้อง เดี๋ยวออกเดินทางกัน
เดี๋ยวมันดีดใส่ตาไหม
ดีดใส่ตาเลย
เนี่ย
เอา แม่ทำไม่ดีเนาะ ไป เตรียมของเตรียมหยังเรียบร้อยแล้ว
มันหนา
ฮะ
มันหนักอยู่
เดี๋ยว เออ โอเค <laughs> ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปตั้งร้านกันครับ เบิ่งถนนหนทางไป
ตัวอะไรอยู่ใน
ฝนกะสิมา ขอให้อย่าฟ้าวตกเถาะ ให้ขายของหมดก่อน จังตก แห่งมื้อที่สองหนึ่ง <laughs> เนาะ อย่าฟ้าวตกเด้อ นี่ว่า ให้หนูขายของก่อน จ้า เดี๋ยวพ่อเขาไปเอาตู้ก่อน ไป เดี๋ยวออกเดินทางกันพี่น้อง ไปพี่น้อง ไป ออกเดินทางครับผม อู้ชู อู้ ไปแล้ว นี่กับแม่ขี่ไปก่อนครับผม ทางกะเละเละพี่น้อง เมื่อคืนมื้อวานฝนตกครับผม เลยทำให้ถนนเปียกแฉะนิดนึง ธรรมดามันก็ไปยากอยู่แล้ว ฝนตกมาอีกแฮ่งไปยากกว่าเก่า พูดอะ ครึ้มมา จะฟ้าวตกเถาะ หลังคาก็ยังหลังคาครับผม ถ้ามีหลังคาก็ยังสิดีอยู่จักหน่อย โอ้ ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกล เห็นหน้าคนขับบ่ ช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปการเฮ็ดกับข้าวให้กินเนาะพี่น้องเนาะ ยามมื้อแลงพุ้นล่ะ แพรวาจั่งสิเฮ็ดจักเมนูหนึ่งให้พี่น้องเบิ่ง ขอขอบคุณทุกคนครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมานะครับ ทางอาจสิไปยากนิดนึง ไปพี่น้อง ตรงโปงเปงไปครับผม เดี๋ยวมึงทางไปนำ บรรยากาศดีครับผม บ่ฮ้อน แต่ว่าย้านแต่ฝนตก ถ้าฝนตกนี่เว้ย ตายห่าเลย โอ้ย แปลว่าขี่บ่ได้เลยนี่ ขี่ลงข้างทางอย่างเดียวเลยครับผม <coughs> แต่ว่าตาหน่อยขี่มือเดียวก็ได้ เพิ่นจอดท่าพ่อ โอ้ เสียงดังมาลงโคงเคงเหรอพี่น้อง ตรงนี้นี่จอดท่าพ่อ ฮะ
มาฮอดแล้วจ้า พี่น้องจ้า ตั้งร้าน โอ้ย ก็เป็นสั้นๆ จังซั่นล่ะ คือหยัง เอ้า มันคือเป็นโยกๆ จังซั่นพ่อ โทรศัพท์ ฮะ มันเมารถ เอาย่าง ลูกค้าเพิ่นก็จองไว้ค่ะ ขอบบุญขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ซอยอุดหนุนเด้อ ขอบคุณหลายๆ
เอา ทานไป ฝนก็สิมา
ฝนก็สิตก บ่มีลูกค้าก็บ่ได้ขายเนาะพี่น้อง เฮ็ดขยะก่อน เฮาต้องถิ่ม ทำความสะอาดให้เพิ่นเด้ ไป มาได้ไหมล่ะ คือบ่เว้านำพ่อโยล่ะ ฮะ พ่อโยถามก็เว้าซั่นตั๊ว มาขายไส้กรอกจ้า หั่นเนาะ ก็ตั้งร้าน ตาหน่อยก็ดังไฟพุ้น ดังไฟอยู่ เฮาต้องเฮ็ดให้สะอาดเด้พี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาเคาะจั่งซี้ ถ่านมันสิเป็นดำๆ ไหม มันสิดำ มันสิหยังนะ เออ มันสิติดพื้นเพิ่น ขายไส้กรอกจ้า สะดวกเก่าๆ ใช่ปะ แม่เมตตาไหม เซินมาเลยที่ต่ำข่อย ของ ต้องเฮ็ดไว้แหล้วเนาะพี่น้อง เตรียมไว้ ถ้าเราบ่เตรียมไว้ เวลาลูกค้ามามันยาก เชื่อบ่ กะหล่ำสองหัวนี่ 30 บาท แพง กะหล่ำแพง นี่พอเอามาหยังเนี่ย กะหล่ำสองหัว 30 บาท ถามว่าแพงบ่ ก็แพง แต่กี้มัดหนึ่ง อันถุงหนึ่ง ถุงหนึ่ง ถุงละ 30 บาท ได้เกือบ 10 กว่าหัว ได้เกือบ 10 หัว มันก็ตามยุคตามสมัยแหละเนาะพี่น้อง ขี้ฝุ่นจับ เฮาก็ละเช็ดออก
เอามาแลกทางด้านไข่ไก่นะครับ ไข่ไก่ก็มีเด้อนะครับ หรือจะเป็นทางด้านคูถังกะละมัง แล้วก็สาก หรือเป็นทางด้านกระติกน้ำนะครับ เอามาแลกเลยนะครับ
อ้าย ฝนก็ครึ้ม คือทรงฝนสิตก เอ้า เมื่อวานฝนตก มื้อนี้วันพระ ฝนมันสิตกใส่วันพระนี่
แม่ เมื่อไหร่พี่ออเดอร์จะมาหาหนู
ฮะ
เมื่อไหร่พี่ออเดอร์จะมาหาหนู
โอ้ย พี่ออเดอร์ยังไม่ตื่นหรอกลูก สายตาข่อยแนมคนก็บ่ชัด หว่างหนึ่งนี่จำฮอดอายุบ่ได้ เพิ่นถามนี่นี่ ต้องจ้องดีๆ สายตาสั้น แนมอีหยังก็บ่ชัด ล้างผัก
กลับ กลับ
เออ ขี่ม้า
กลับ เยี่ยม ทางเธอจะตัดต่อ
หน่อยก็มาก่อไฟให้
โอ้ย ถ่าน
นั่นลุงเวทมาแล้ว
ถ่านนี่ต้องเอาไปตาก ลุงไปไหนวะ
เฮ็ดงานบ่ลุงเวท
รถมาจอดที่นี่ นั่ง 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 นั่ง
เพิ่นมาประเดิมให้แล้ว ไอ้เทพเอาให้ รู้ว่าเพื่อนมักกินผักกระถินก็เอาแต่ผักกระถินให้เด้เพื่อน เมี่ยงไปยังเมี่ยง
เมี่ยงไปยังลูก
เซาไข้แล้วบ่ เซาไข้แล้ว คือเก่งแท้ว่า
อ่ะ เตรียมของก่อนพี่น้อง
เตรียมของก่อนเด้อจ้า
นี่ๆ มานั่ง ตาหน่อยดังไฟให้แพรวาบ่ทันติดอยู่พี่น้อง นี่ๆ ก็นั่งท่า กินข้าวแล้วบ่นี่นี่ ฮะ โอ้ย ฝนสิมาแล้ว หน้าวัดเด้อครับ ผู้ใดอยากได้ครับผม นี่ๆ บอกขายของดิ
ขายของดิ
ขายของดิ
ขายของว่าไง
เอาไส้กรอกไหมจ๊ะ เอาไส้กรอก
ช่วยอะไร
ช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ
อยากขาย
แต่ว่ากัน เดี๋ยวค่อยมาได้แม่
เออ เอามันไปนะแม่
ไปหาพี่พิมพ์ก่อน
ไปหาพิมพ์ก่อนไป
ไม่ หนูยืนรอ
ให้แม่เตรียมของแป๊บนึง
หนูไม่ไป
เอาไม่ไปเหรอ
แม่บ่เบิ่งบ่ได้เด้ มันสิตก
มันสิตกเร็วๆ ไปพี่น้อง เดี๋ยวเอาเพิ่นไปนำก่อน นี่กินข้าวแล้วบ่ ไปกินข้าวก่อนไป
ไปกินข้าวแล้วก็มา